ข้างบนก็ได้ไหมขึ้นได้ป่ะนั่งข้างบนนั่งข้างบน
นั่งข้างบนได้ไหม
เชิญ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เชิญนั่งข้างบน
ครับ
อืม นะของเรามีชื่ออะไรบ้างนะ
มีดุลยวัฒน์สมหมายครับ
บุญยวัฒน์
ดุลดุลแล้วมีครอบครัวที่มารับที่นี่ด้วยก็ ธนพัฒน์ครับรักจันทร์
ธนพัฒน์รักจันทร์ลูกอ่า
ธีรศักดิ์รักจันทร์
อ๋อ ตัวเล็กอืม
เป็นป่าจุนจุน
อืมตรงนี้อยู่ในโซนนี้อยู่สักกี่คนกันได้ปะเนี่ยของคุณเนี่ย
ในต้นตรงนี้ประมาณ
อยู่ปไหนแล้วลูก อยู่ปสี่ อ๋ออยู่ปสี่โรงเรียนอะไรลูกโรงเรียนอะไร ปิดปิดมานานยังลูก ปิดนานแล้วแล้วคนนี้อยู่ปไหนลูกปิดนี่ก็ปิดปิดมานานยังกับนี้ ปิดจะเข้ามาก่อนนะ
ครับคือมาวันน่าจะเป็นที่กี่เมตรตรงนั้นเนี่ย
เรียนออนไลน์ไหมลูกเรียนออนไลน์ไหมเล่นเกม
เรียนไหม ถึงก็มีกล้องคนนี้โผล่อยู่กับหลัง
เชื่อมกับพ่อเช่นว่าครับ
มามา
จะจัดหรือไม่จัดก็ให้ ให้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 ลักษณะว่าก็คือเป็นเป็น เป็นการการถ่ายทอดสดออนไลน์แล้วก็สบายสบายเลย ไม่ไม่ต้องไปโรงเรียนไม่ต้องไปโรงเรียน ก็เลยทำเป็นเป็นเป็นของที่จะมา
ลัดปางไปประมาณ สัก สิบโลแล้ว
โอ้ทีนี้ที วันนี้ก็กำลังเช็คอยู่แต่ว่าแต่ว่า ก็ก็กำลังก็เป็นว่าช่วงที่เขามาแต่ก็ก็มาเก็บตัว แต่นั่นเนี่ยไม่รู้ว่าครอบครัวเนี่ยผมเช็คครอบครัวอีกที ก็เป็นห่วงเพราะว่า เอ็นเอ็นเอ็นครับไม่เป็นไรแต่นั่นแหละก็คือ
เดี๋ยวกลางตั้งนะเนี่ย
ช่วงที่ว่ามาเก็บตัวเนี่ยที่ไงครอบครัวเลยครอบครัวเออคิดว่าไม่มีอะไรแต่ก็เป็นห่วงครอบครัวครอบครัวเองก็ต้องต้องต้องมาไปเกี่ยวในก็เป็นห่วง
ต้องระวังนะ
พอตอนนี้ของพวกเลี้ยงกันในค่ายก็ลองพ่อพ้นแกบอกเออใครไปจะลงตลาดได้การลองก็ลองน่าห่วงเพราะว่าอยู่อาทิตย์หนึ่ง
ไปหลายทีไปหลาย
ไปหลายทีครับ ซึ่งสถานที่ที่ไปนี่คือคือ ไม่มั่นใจวะไม่มั่นใจปสี่นี่ต้องเกรดอันนี้ก็มีเกรดสี่ไหม ก็เกรดเป็นยังไง A B
เกียร์ยิงกว้างๆเลยเกียร์
อ่าครับครอบครัวเรียบร้อยครับ
ครับไปดูนะก็จะมีของเล่นเออมีร่มก็
โอเคครับ
ครับไป ทีนี้อีกครอบครัวหนึงข้างล่าง
ขออนุญาตทุกภาพครับตรงเสครับ นี่ครับ
โอเคครับรับไปลูก
เรียบร้อยครับ
ครับ ครับ กี่เดือนแล้วแบบนี้
อ๋อน้องคนตลกเลยเลยน้องคนตลกมันเรือบ้านแล้วเร็ว เดี๋ยวว่าไปย่ามไป
เออ
เรือมันจางกันดีกว่า
ขอบคุณมากค่ะ แต่ไม่บายอย่านุ่